ลูกหลานสิได้มาเปลี่ยนผ้าใหม่
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบ่าวทอปสิพาพี่น้องมาเบิงนะครับ
เปลี่ยนผ้าใหม่
ต้นหมากนะครับ ที่เคยเป็นรูปพญานาคเนาะครับเนาะตอนนี้แม่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังก็แม่ตอนนี้
สิเปลี่ยนผ้าให้ปู่
เปลี่ยนผ้านะครับผ้าเจ็ดสีเนาะครับเนาะ
ให้ จ้าให้เจ้าไปซื้อมาใหม่
ครับผม
อ๋อ
เก่าแล้วปีใหม่เปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยว
อืม
เปลี่ยนผ้า
ผ้าเก่าไว้แล้วนะครับ ผม หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับเนาะต้นหมากต้นนี้ที่บ่าวทอปเคยถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผม ที่ตอนนั้นก็เป็นรูปพญานาคนะครับ ผม
หาฝาเปลี่ยนใหม่ให้
เอาแบบมาเปลี่ยนใหม่ปีใหม่
ตอนนั้นเป็นอยู่นี่นะแม่เนาะตอนนั้นเนาะ
นี่
ตรงนี้นะครับผม
นี่ไรลูกแม่นอยู่บ่นี่
ตรงแถวๆเท่านี้แหละนะครับ ผม เพราะว่าต้นเพิ่งก็ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะครับ
นี่บ่
แม่ว่าสิเปลี่ยนผ้าเจ็ดสีให้ปีใหม่แล้วนะครับ ผม มือแรงเขาสิเฮ็ดหยังก็แม่มือแรงนี่
แรงฮะสิขอเพิ่น
สิขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะมื้อแลงเนาะ
ไปซื้อข้องมาไล่มาใส่ผ้า
สิเพื่อซื้อผ้าเจ็ดสีมาใส่ให้เพิ่นใหม่เนาะครับเนาะ มาผูกมามัดใหม่นะครับ แล้วก็พวงมาลัย พวงมาลัยเจ็ดสีนะครับ อันนี้ก็อยู่ข้างบ้านนะครับ ผมต้นหมากนี่ครับ
ง่ายเติบไปได้
อืม นี่นะครับ สิไปเปลี่ยนผ้าเจ็ดสีให้เพิ่นแล้วก็สิมา มื้อแลงก็สิมาถ่ายคลิปนะครับ ผมถ่ายคลิปขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่นะครับ จะจะทำความสะอาดรอบๆนะครับ ผมพี่น้องครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ ขอเพิ่นนานแล้วนะครับ ผมขอตั้งแต่พูดแหละครับ พี่น้องครับ ขอตั้งแต่อ่าปีที่แล้วนะแม่เนาะ
พี่กาย พี่กาย
ได้สามตัวเลยนะครับ ปีกายนี่นะครับ
เราจะเอามาไล่ออก
ผมได้สามตัวเลยนะครับ ปีกายนี่
จะเอามาไล่ออกแม่
ก็เลยปีนี้ก็เลยว่าสิมาขอ
เอามาไล่ออกแม่ฮะ
อ่า
มาไล่เก่าเลยเอาออก
มาขอให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่บ่ถึงไหนนี่
เออมาเอาดึงดึงออกเลยก็ได้ บ่ต้องปลดดึงออกเลย
ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่น้อง
มาพี่จานะพอ เว้าอยู่หันบ่ได้ยินดอก
อ๋อเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องมาแล้ว
นี่นะครับผม
มีโชคมีลาภน้องกันเด้อ
นี่ก็อยู่ข้างบ้านนะครับ เด้อต้นหมากพญานาคนี่ครับ
มีห้องไล่พร้อมไหม
ก็จะไปซื้อผ้าเจ็ดสีนะครับ ผมผ้าเจ็ดสีแล้วก็มา
มาแรกมาแรกเขาสิเขาไปเอา
อ่า แล้วก็ใส่พวงมาลัยใหม่นะครับพวงมาลัยเจ็ดสีเนาะครับเนาะ
ต้องมาไล่นี่นะอืม
อืมเขาก็มาทำความสะอาดก่อนนะครับ
อ่าเจ็ดสี
ผม ไม่แรงว่าสิมาถ่ายคลิปนะครับ ผมว่าจะถ่ายเป็นคลิปนะครับ ผมพี่น้องบนในไลฟ์สดเนาะครับเนาะ ก็ไลฟ์สดมันอาจจะนานไปนะครับ ผม เราจะลงเป็นคลิปให้พี่น้องในเบื้องน้ำกันนะครับ
ปลาแป้งมีการปลาแป้งบ่
อุ้ย
มีปลาแป้งแล้วพอเอ้ย
ปั๊บ
ปะแป้งขอโชคขอลาภน้ำเพลินเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่น้องกะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมกะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะเอา ทำไปเพื่ออ่า เพื่อ
ถือ
เป็นสิริมงคล
มีโชคเนาะครับเนาะเพื่อ
ถือว่าถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของปู่บ่
เป็นสิริมงคลของ
เออปีใหม่เนาะครับเนาะปีใหม่ก็อยากแบบ
เออ ปู่พญานาคอ๋อ
อยากขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะหลายๆคนกะ ช่วงนี้ก็วิกฤตนะครับผมทั้งอ่าโรคโควิดและก็
โควิด
หลายๆคนอาอาจจะแบบช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีนะครับผมกะ ว่าสิมาเนี่ยครับผมขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ เพื่อ เพื่อได้โชคเนาะครับเนาะเพื่อ จะเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นนะครับผมจังใดกะอันนี้กะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เฮากะสิมา
ใส่วิจารณญาณ
ทำความสะอาดจักหน่อยนะครับผม
ชม
เอาไม้เอาหยังออกเนาะครับเนาะ ต้นนี้เอาออกพอนี่พอ บ่ออกก็ได้เนาะบ่เป็นหยังดอก
เอาออกแล้ว
บ่ต้องบ่ต้องบ่เป็นหยัง นี่นะครับต้นไม้เฮาก็สูงอยู่นะครับผม
ใบมันหักอ่ะ
มาแรงว่าสีอ่าขอนะครับผม
นี่สกุณามาทำรัง ตาย
ห้างนกบ่พอ
เอานกเออไปหันแล้ว
ข้างบนก็จะมีรังนกนะครับหลายหลายห้างเลยเนาะ แม่นบ่
หลายแล้วเต็มยอดเลย
เยี่ยมยอดเลย
คือเป็นห้างยาวๆพอ
เต็มยอดเลยเหรอ
เอาหยาบเลย
เป็นเป็นเป็นห้างยาวๆจนหอดอันนั้นพุ่นได้หั่นนะ นกกระจอกบ่
เออก็ยาแล้วได้บุญแหละ
นะครับมีรังนกข้างบนนะครับผม
ได้บุญได้กุศลนะ
หลายครอบครัวอยู่ในนี้เนาะ
เออ
หลายครอบครัวอยู่บ่
หลายเลยเนาะ
ต้นนี้ก็เพิ่งออกใหม่นะครับนี่สำหรับ ก็เอิญหยังก็เอิญปีมันบ่
อืม
เป็นปีปีหมากนะครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิใส่ปกเป็นรูปพญานาคให้เบิ่งนะครับหลายๆคนอาจจะบ่ทันได้เคยเห็นเนาะครับเนาะว่า ต้นหมากพญานาคแต่ก่อนที่เฮาเคยเคยลงคลิปเคยถ่ายเคยไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งว่า เป็นคืออ่ารูปพญานาคอีหลีบ่นะครับผม เฮาบ่ได้มีเจตนาที่แบบว่าสิ อ่าให้พี่น้องเชื่อนะครับผมแต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ หลายๆคนอาจจะมักการเสี่ยงโชคนะครับผม นี่นะครับ แม่เพิ่นกำลังทำความสะอาดนะครับผม บ่าวท็อปก็จะไปซื้อผ้าเจ็ดสีนะครับผมผ้าเจ็ดสีมา
มาไล่
มามาผูกแล้วก็ มาเป็นมาไล่ของ นะครับผม เหมือนแรงเนาะครับเนาะเฮาก็สิมา ตั้งโต๊ะทำพิธีตรงนี้นะครับผมให้พ่อกับแม่เพิ่นนะครับผม เฮ็ดเนาะครับเนาะเดี๋ยวพอผมจะเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ งานนี่ฮักแล้วบ่เนี่ยปล่อยแล้วเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
ฮะ
ให้เพิ่นฮักเอาเองเพิ่นบ่บ่บ่ต้องก็ได้
เอาออกบ่
นี่ครับ ต้นหมากพญานาคนะครับผม ตอนนั้นก็มีคนถูกหลายด้วยครับด้วยพี่น้องครับบอก เห็นสามตัวครับพี่น้องออกทั้งหมดเลยนะครับผมสามตัวตรงๆนะครับผมพี่น้องครับ สำหรับต้นหมากพญานาคต้นนี้นะครับผม
แม่บอกห้ามวีออกไว้ลูก เชื่อละวีเดี๋ยวนะ
เออเออออกรถจ้ะ
เนี่ย
ออกรถ นี่นะครับ
ภาษา
ต้นหมากต้นนี้ก็เป็นต้นหมากที่สมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์เขียวแห้งครับผมพี่น้องครับ เขียวต้นใหญ่สูงนะครับ นี่นะครับผม เขาก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่มักการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผมขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้มีเจตนาที่ชี้แนะพ่อแม่พี่น้องแต่อย่างใดเนาะครับเนาะ มือแรงนะแม่เนาะเฮาเฮ็ดเนาะ
จ้ามาแรง
มือแรง มือแรงกะสิถ่ายคลิปให้พี่น้องในเบิ่งแล้วก็สิลงคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จังไดก็รอติดตามนะครับเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ก็สิเฮ็ด ทำความสะอาดซอยแม่เพิ่นนะครับ รอติดตามชมนะครับเด้อ นี่ครับต้นหมากใหญ่นะครับผมสูงใหญ่เนาะครับเนาะนี่ กำลังขยายต้นขึ้นมาครับเนี่ยจากจากพื้นดินนะครับผม แม่ก็พ่อมันก็มาไหว้คู่มือนะครับผมมาไหว้มาจุดธูปนะครับเนาะ เพราะว่าทางบ้านเราก็มีความเชื่อทาง สิ่งลี้ลับนะครับมีความเชื่อทางพญานาคเนาะครับเนาะ นับถือพญานาคนะครับผม นี่นะครับ
ใช่ยังอยู่เมืองนอก
แม่แม่เคยตกน่ะนั่นตกน้ำตกน้ำสางจะยังน้อยอายุสิบกว่าปีนี่แหละ
อืมเป็นยังไงบ้านี้
เสือ
เป็นยังไงวะ
เสือว่าปูพญานาคซอยขึ้นมาก็แม่ก็
เดี๋ยวฝากเฮ็ดที่หลังมาบอกซะก่อน
ตกสางไปยังน้อยอายุสิบเอ็ดสิบสองปีนี่แหละมา
เออเว้าใส่กล่องซะก่อนนี่ เป็นยังไงบ้านี้
ตกสางไปยังน้อย คือว่าปูท่าถูกคือว่าปูพญานาคเพิ่นซอยแต่ยังน้อยพุ่น ซอยขึ้นมา
อืมบ่เห็น
บ่มีไผเห็นจักคนมันแม่เก็บต้องพริกอยู่เพิ่นว่าเห็นอันนั้นอยู่บ่เห็นนางอันนั้นอยู่บ่ว่าซั่นบ่ว่าซั่น เห็นต่อหาบคู่ตั้งพระบอกพระเวทหาบคู่ หาบคู่กิ่งเดียวนะกิ่งหนึ่งก็ตกสาง
หามคุ
ข้างหนึ่ง เออเห็นคู่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็ตกสางแล้วกับคน
หิมน้ำสางบ่
แต่ยังหน่อยพุ่นนะ
อืม เป็นจังไดบาดนี้ตกสางบ่
อายุสิบสองปี ตกสางแล้วพ่อก็ไถนามีคนหนึ่งกายมาบัดนี้นั่นตกสางพระดิปโลแม่นี่แหละ มีคนหนึ่งกายมาเห็นอยู่บ่เห็นนางอันนั้นอยู่บ่ เห็นนางน้อยอยู่บ่ว่าสันบ่ว่าสันเห็นแต่ คู่ขางเดียว <laughs> พ่อแม่ก็เลยเอิ่นพ่อพ่อมาเลยแม่มาเอามันขึ้นนะแม่ว่าสันตกทาง พ่อก็มาเอาขึ้นดึงขึ้น พ่อจะไม่ไปทางมันสู้ตีนคอยว่ะ สู้ตีนคอยทันยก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 ย่าน
เออ
<laughs> แล้วก็บ่ปาก แล้วก็เอาขึ้น
คล้ายๆว่ามีแนวมาดันดันตีนขึ้นมา
แล้วก็ทันยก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 ได้หามเลย
มีมีแนวมาดันตีนแนะนำ
มีได้มีได้มาสู้ตีนขึ้นน่ะสู้ขึ้นนะว่าให้จมน้ำมานะ
เออ
เพิ่งเจอแล้วเพิ่นจัง เพิ่นจังบอกพอ
ตอนนั้นจะอายุจักปีตอนน่ะ
ว่าสิบเอ็ดสิบสองปีแหละ
อ๋ออายุสิบสองปีเนาะ
ไงแล้ว ไงเจอไปแล้วเนาะสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
อืม
แล้วก็ขึ้นมาแล้วเว้าเว้าจังสี่ละว่ามีแนว
เป็นได้ใดแบบสัมผัสตอนตอนสัมผัสใดเป็นได้ใดมัน
มาซอย ตอนสัมผัสคือเป็นแค่แง่แค่แง่อยู่นั่นนะ
<laughs> ขะแยะ
เป็นได้แล้วเป็น
ขะแยะขะแยะแบบใด
พวกนี้แล้วมาสู้นะสู้นั่นตีนสองข้างนะสู้ขึ้นจังสี่นะลูก
อืม
แม่จำได้แล้วคนเลยแม่จื้อมาตลอด แม่บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่น
บ่แม่นเอียนบ่
บ่มีทาง <laughs> คนตกทางมีเอียนเนาะจักมันยังแล้วเนาะสู้สู้เขาขึ้นมา
อืม อืม
บ่โลลิบบ่แล้วแม่มันขึ้นได้
เลิกเลิกประมาณจักเม็ดน้ำสางนะ
โอ้ยหลายแล้วสองสามเมตรเจ้าเอ้ย
สามเมตรจะสูงประมาณเท่าใดน้อยๆเนาะ
น่า นี่แหละลูกน้ำสางประมาณนี้แหละ
โอ้
ประมาณนี้ประมาณนี้ไปนี่
สูงส่ำปลายต้นนี้บ่มันก็เลิกอยู่เด้อนี่ครับนี่
โลกอยู่แล้วบัดนี้ บัดนี้ลำสางก็สามสี่เมตรแล้วน้ำมันอยู่ลุ่มน่ะมันเลิกได้ มันหาว่าจมเพราะสิจมนะมีแนวสู้
เออ โอ้
ในธรณีก็ปูพญานาคบ่จักแล้ว
จากนั้นมาก็มีความเชื่อทางนี้เลย
เออ
อ๋อ
ก็มีคำเตือนที่แม่บ่ได้ลบหลู่คุณนะ
นี่นะครับ อันนี้แม่เพิ่นสิเว้าให้ฟังตลอดนะครับ เรื่องนี้ครับ เพิ่นไปไสเพิ่นก็เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังเนาะครับเนาะบางคนก็บ่เชื่อหรอกครับ บางคน
เออสัมผัสมาแล้วแต่ยังหน่อยคุณ
บางคนถ้าเขามีความเชื่อทางนี้เขาก็เชื่อนะครับ ผม บางคนเขาก็ฟังซื่อๆนะครับ ผมเพราะว่าเขาบ่มีความเชื่อทางนี้เนาะครับเนาะ
เขาบ่เชื่อดอกคอยคอยนี่
แต่ว่าแม่เพิ่นได้สัมผัสมา
คอยเป็นคนตกน้ำ
เพิ่นเว้าให้บ่าวทอฟังหลายเทื่อหลายที่เนาะครับเนาะบางเทื่อก็ บางเทื่อก็เชื่อนำเพิ่นอยู่นะครับ ผมเพราะว่าเราก็มีความเชื่อทางนี้เนาะครับเนาะ
ให้บ่เชื่อก็แล้วแต่แล้วข่อย
เออก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
สัมผัสมาแล้วสัมผัสแล้ว
ผม เออ
ถ้าฉันกระจายจะถึงแล้วบ่ได้อยู่มันจะนี่แหละ
อืมนะครับ ผม อ่ะโอเคนะครับ ผมพี่น้องครับ หลังจากนี้บ่าวทอบกะ สีทำความสะอาดแล้วก็สิไปหาซื้อผ้าเจ็ดสีเนาะครับเนาะมาผูกให้เพิ่นนะครับ ผูกแล้วก็สิมาขอโชคขอลาภกับแม่กับพ่อเพิ่นนะครับมื้อแรกเนาะครับเนาะแล้วก็สิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ สำหรับ
นี่อันนี้ก็เก่าแล้วลูก
เออ
สิเฮ็ดได้ใดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้า
เอาผ้าอันซื้อผ้ามาขึ้นมา
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปสักก่อนเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวทอปและก็ทีมงานเฮาได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อกลับมาแรง พอกัน <laughs> มันยังอี